ผมชื่ออภิโชคนะ ชื่อโบ๊ทนะครับ ก็อยู่ที่บริษัท Nanyang Textile นะครับ เป็น Lean Manager ของกลุ่มบริษัท งานผมคือทำให้คนอ้วนๆเนี่ย หรือองค์กรที่มันอ้วนๆเนี่ย ให้องค์กรอ่ะหุ่นดี ไม่ใช่องค์กรผอม แต่พอถึง crisis จริงๆเนี่ย คือมันยิ่งต้อง lean คนในองค์กรเอง มันช็อกซะมากกว่า พอเจอปุ๊บแทนที่จะเอาเครื่องมือของ lean มาใช้ ช็อกแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงซึ่งจริงๆตรงนี้มันต้องเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนให้แรงกว่าปกติ ทุกคนเห็นเห็นความสูญเปล่า เห็นสิ่งที่จะต้องปรับปรุง แต่พอถึง crisis จริงๆเนี่ย บางคนก็ยังไม่กล้าจะปรับปรุง ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ต้องต้องฟันละ ต้องปรับปรุง เพราะว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดในการปรับปรุง ธรรมชาติของมนุษย์นะฮะ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันจะมีการต่อต้าน ซึ่งเมื่อก่อนนะในอดีตเนี่ย พอเราจะเปลี่ยนปุ๊บเขาจะต่อต้าน แต่วันเนี้ย พอจะเปลี่ยนคนไม่มีการต่อต้านแล้วชั่วโมงนี้เป็นช่วงที่ดีที่สุด นี่คือช่วงโอกาสที่ดีที่สุดของการปรับปรุง ซึ่งหลายๆอย่างที่เราเข้าไปทำเนี่ยก็มี improvement การเรียน YourNextU เนี่ยมันเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทุกวันนี้ในการทำงานผมบางทีมันเครียด พอมันเครียดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทางออกขององค์กรมันคืออะไร หลายๆอย่างจะปรับปรุงจะไปปรับปรุงรูปแบบไหน พอเราเครียดเราไม่รู้ทำไงครับ มีเวลาว่างครับ ลงทะเบียน YourNextU แล้วก็มาเรียนกัน แล้วมันจะทำให้เราลดความเครียดลง แล้วก็กลับไปทำงานต่อได้ คิดต่อได้ ประชุมกับทีมต่อได้ มันเหมือนกับเป็นการชาร์จพลังให้เราอะว่า เราทำงานมาแล้วเราเหนื่อยแล้วเราก็ออกมาจาก organize ของตัวเอง ออกจากองค์กรของตัวเองมาดูว่าคนข้างนอกคุยอะไรกัน คนข้างนอกเขาพูดอะไรกัน เหมือนกับไปรับขวานน่ะ แล้วก็กลับมาชาร์จพลังแล้วก็มาทำงานต่อ วันเนี้ยผมอยู่จังหวัดเพชรบุรี ว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลย ปกติเนี่ยก็ต้องไปเรียนถึง เอฟ วาย ไอ เราเสียเวลาเปล่าๆในการเดินทางไปและเดินทางกลับ อันนี้คือ transportation waste แต่วันเนี้ยเราไม่มีตรงนี้เลย พอเราเรียน virtual ปุ๊บมันเสมือนจริงมากๆ เรามีเวลาแค่สองชั่วโมงเนี่ยไม่ต้องมีบวกหนึ่งชั่วโมงการเดินทางมันมันถูก compress ให้อยู่ไปในแค่สองชั่วโมงแล้วมันลด waste ของผมออกไปหมดเลย มันทำให้ผมสามารถเรียนได้เยอะขึ้น พอเราเรียนเรื่อง YourNextU เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันตอบโจทย์ เพราะว่ามันเป็น skill เล็กๆ มันเหมือนกับเราไม่ต้องเสียเวลาอ่านหนังสือทั้งเล่มอ่ะ เรามี mini skill เรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เขาถอดมาให้เราแล้ว แล้วก็ประหยัดเวลาในการอ่านหนังสือแล้วก็หยิบมาแล้วก็ไปใช้ได้เลย แนะนำ outward mindset ครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เปลี่ยนความคิดตัวเอง เปลี่ยนโลกตัวเองมากเลย เอาตัวเองออกจากมุมมองที่ตัวเองมองอยู่ มองกับตัวเอง ให้มองเพื่อคนอื่นมากขึ้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เปลี่ยนทั้งตัวเราเอง เปลี่ยนทั้งคนรอบข้าง แล้วก็เปลี่ยนทั้งองค์กร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม outward mindset for work มันยังดีขนาดเนี้ย แล้ว for life อ่ะ มันน่าจะต้องดียิ่งกว่าไง ความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดี ผมเชื่อว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของการทำงานก็ดีไปด้วย online มันมีข้อดี มันมีแต่เนื้อไม่มีน้ำ เหมือนกับ how do you do อ่ะ ผมชอบนะ ที่มันเป็นทิปเล็กๆ เป็นเทคนิคที่จะหยิบแล้วเอามาใช้ได้เลย การจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน YourNextU คือเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ถ้าเราไม่ขวนขวาย ถ้าเราไม่มาเติมความรู้เพิ่มแล้วเราจะเป็นคนที่ดีขึ้นได้ยังไง อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องมาเรียนที่ YourNextU